สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ทนายตั้มยอมรับค่าแถลงข่าว 300,000 แจ้งเป็นค่าเสี่ยงถูกฟ้องกลับ ยันจะเรียกเก็บต่อไป แต่ต้องเปลี่ยนคำจากค่าแถลงข่าวเป็นค่าดำเนินการตามเรื่อง และเงินสำหรับฟ้องร้อง วันที่ 27 มีนาคม 2566 ทนายตั้มได้แถลงโต้กลับพร้อมเปิดเผยหลักฐาน กรณีที่นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมือง โพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพใบเสร็จรับเงิน 300,000 บาท ในชื่อของบริษัทนายสิทธา โดยระบุเป็นค่าแถลงข่าวออกสื่อ ทนายตั้มเผยว่าย้อนกลับไปปี 2547 หลังเรียนจบนิติบัณฑิตและเป็นทนายความให้คำปรึกษาและให้ความรู้ประชาชนทางกฎหมายโดยไม่เสียเงินและได้ช่วยเหลือครอบครัวหนึ่งก่อนได้รับคำชมว่าสมกับเป็นทนายประชาชน ก่อนจะนำมาทำเสื้อ และตั้งมูลนิธิคอยให้คำปรึกษา และบรรยายข้อกฎหมาย กระทั่งตนมามีชื่อเสียงจากคดีหวย 30 ล้าน และคดีของนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ตนไม่มีงานเลยเป็นเวลา 6 เดือน จนครอบครัวต้องลำบาก ก่อนเปลี่ยนแนวคิดหันมาทำธุรกิจเปิดบริษัทสิทธาลอเฟิร์มเป็นเวลา1 ปี มีคดีความนับพันคดี ทนายตั้มยอมรับว่ามีคดีที่ตนเรียกเก็บเงินจริงแต่ไม่ใช่ทุกคดี เว้นแต่เป็นคดีที่ต้องต่อสู้กับผู้มีอิทธิพลซึ่งลูกความต้องมีกำลังจ่ายและตนจะถูกฟ้องร้องแน่ โดยเงินดังกล่าวจะไปใช้กับทุกคนที่จะถูกฟ้อง ไม่ใช่เพียงตนเท่านั้น ยกตัวอย่างคดีความขัดแย้งในครอบครัวอดีตรองนายก ดังนั้นจึงคิดค่าแถลงข่าวและการติดตามเรื่อง โดยทำในรูปแบบของใบเสนอราคา ภาพดังกล่าวที่นายชูวิทย์โพสต์เป็นเหตุการณ์ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีนายตีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันมาปรึกษาตนว่า มีญาติ กดโทรศัพท์ตัวเองโอนเงิน 40 ล้านบาทเข้าเว็บพนันจึงต้องการให้ตนตามเรื่อง กับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แต่เรื่องดังกล่าวเกี่ยวข้องกับนายตำรวจใหญ่ จึงเรียกเงินค่าฟ้องร้องและเก็บเพิ่มอีก 100% แต่เรื่องนี้ไม่ได้ตกลงกันและผู้เสียหายจึงไปพบทนายเดชาแทน ทำให้ใบเสนอราคากลายเป็นที่มาของการแฉในครั้งนี้ ยืนยันไม่ได้ไถเงินส่วนคดีอื่นๆที่ไม่ได้เก็บเงินเช่นคดีน้องพอด Yes Indeed ที่ทำผิดสัญญาค่ายเพลงซึ่งตนก็ถูกฟ้อง แต่ไม่ได้เรียกเก็บเงิน และก็ยอมรับว่าตนเรียกเงินแพงเพราะทุกคนทราบดีว่าตัวเองนั้นจริงจังและตามคดีถึงที่สุด ในเมื่อลูกความมาพึ่งตนแล้ว หากโดนฟ้องก็ต้องโดนด้วยกัน ถือเป็นคติของตนซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนต่างๆปกติตนคิดเงินค่าโทรศัพท์ปรึกษากับทีมงานเป็นเวลา 20 นาทีราคา 1,000 บาทปรึกษากับตน 1,500 บาท หากมาพบตนที่สำนักงานครึ่งชั่วโมง 3,000 บาท ยืนยันว่าโปร่งใส สามารถที่จะตรวจสอบเส้นทางการเงินได้เพราะเสียภาษีอย่างถูกต้อง ไม่ผิดมัญญาตทนายความ เพราะการเรียกรับเงินถือเป็นเรื่องปกติ เพราะตนยังทราบด้วยว่ามีทนายหญิงคนหนึ่งเก็บเงินค่าออกรายการโทรทัศน์ดังถึง 300,000 บาท และก็ยืนยันด้วยว่าตนนั้นไม่ได้เงินจากการแฉ เรื่องนายชูวิทย์ รับเงิน 6 ล้านบาทเพียงแต่ตนทราบข้อมูลมาโดยยืนยันว่าจะยังเรียกเก็บเงินต่อไปเพียงแต่ต้องเปลี่ยนถ้อยคำจากค่าแถลงข่าว เป็นค่าดำเนินการติดตามเรื่องและเงินสำหรับการฟ้องร้อง และยังยืนยันว่าไม่ได้หลอกใช้สื่อและไม่กลัวว่าสื่อไม่มานำเสนอข่าวให้กับตนเองเพราะที่ผ่านมาพูดกับลูกความแล้วว่าตนเองจะเป็นผู้รับผิดชอบเองทั้งหมด จึงไม่เคยแจ้งสื่อมาก่อนหน้านี้ และหลังจากนี้เวลาแจ้งหมายข่าวจะระบุด้วยว่าคดีไหนได้รับเงินหรือไม่ ที่ผ่านมามีทั้งคนจนและคนรวยที่มาปรึกษาแต่ไม่ได้เก็บเงินทั้งหมด ส่วนเรื่องการเปลี่ยนรูปลักษณ์และรสนิยมการใช้ชีวิตของตัวเองก็เพราะมีฐานะมากขึ้นจึงอยากให้ครอบครัวมีความอยู่ที่ดี ไม่ถือเป็นเรื่องที่ผิดแปลกเพราะตัวเองยืนยันว่าทำธุรกิจโดยสุจริต ยอมรับว่าลูกความเคยมอบของขวัญนอกจากเงินให้เป็นเสื้อราคา 20,000 บาท ส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณอัจฉริยะ ล่าสุดนั้นมีรายงานว่าเวลา 10:30 น.นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้เตรียมเข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อดำเนินคดี อดีต2นายพลตำรวจกับพวกรวม4คนในกรณีที่นำเงินจากสารวัตรสัว ไปมอบให้นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์จำนวน 6 ล้านบาท ในข้อหาความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินปีพุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติมและกรณีที่เกี่ยวข้อง ต่อคณะพนักงานสอบสวนกองปราบปราม จากนั้นเวลา 14:30 น.นายอัจฉริยะจะเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษขอให้พนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อสืบสวนสอบสวนและดำเนินคดีอาญากับบุคคลตามภาพที่ปรากฏในเฟซบุ๊กทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ซึ่งระบุเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์และชายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนนำถุงเงิน2ถุงในข้อหาเดียวกันมาที่โรงแรมเดวิด เพื่อตรวจสอบว่านำเงินมาจ่ายให้ใครจ่ายให้กับบุคคลตามข่าวจริงหรือไม่ ส่วนทางด้านของทนายเดชาก็ได้มีการโพสต์ถึงประเด็นที่ทนายตั้มยอมรับว่ามีการเรียกเก็บเงิน 300,000 บาทจากการแถลงออกสื่อโดยทนายเดชาได้โพสต์ลงในเพจทนายคลายทุกข์ได้โพสต์ข้อความที่ว่า ค่าเสี่ยงภัยค่าบริการจากสำนักงานทนายตั้ม บทเรียนราคาแพงที่ทนายตั้มต้องจดจำไปอีกนานสำหรับวิชาชีพทนายความ ข้อมูลข่าวสารโซเชียลมีเดีย มีความรวดเร็วการนำเสนอข่าวจึงมีผลต่อความสำเร็จของคดี ดังนั้นคดีไหน ที่ดังเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็จะต้องเร่งรีบดำเนินการลูกความก็จะได้รับผลประโยชน์เร็วขึ้น โซเชียลมีเดียจึงเป็นช่องทางสำคัญในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับคู่ความแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นดาบสองคม วันนี้คมดาบก็ได้กลับไปหาทนายตั้มแล้ว เป็นบทเรียนของทนายดังทั้งหลาย ที่จะต้องเรียนรู้กับมันต่อไป ผมเองก็เป็นหนึ่งในทนายดังฟังการแถลงข่าวแล้วก็ต้องกลับมามองตัวเองเตือนตัวเองก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เหมือนกับทนายตั้มในวันนี้ ทุกคนต้องร่วมในการเรียนรู้ครับเพราะเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วมาก